กันเช่นเคยนะคะทุกคน เข้ามาแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคนนะ สิ่งที่เขาชื่นชอบในตัวคุณนะคะ สิ่งที่เขาชื่นชอบในตัวคุณมากที่สุด นะคะ เป็นการ random นะคะทุกคนเล่าเรื่องไพ่นะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังค่ะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ไขกระดิ่งกิ้งกังให้กันด้วยนะขอขอบคุณมากๆเลยนะ ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างแดนแดนไกลไหนก็ตามนะ เข้ามากด subscribe กระดิ่งกิ้งกังให้ หรือมา support ให้นะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สิ่งที่เขาชื่นชอบคุณมากที่สุดนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกนะ เขามีบางสิ่งที่อยากบอกกับคุณแหละ แล้วก็สิ่งที่เขาชื่นชอบในตัวคุณเนาะ มันมีอะไรบ้างมาดูกันนะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ใบแรกขึ้นมาเลย นะ คนนี้เป็นคนที่เหมือนแบบหนักแน่นมากเนาะ <laughs> ชาวราศีพฤษภกันย์มังกรก็จะเหมือนแบบ เขาเป็นคนที่ ต้องการความรักความอบอุ่นอะ ต้องการความรักความอบอุ่น ต้องการความเห็นใจ หรือต้องการคนที่เหมือน contact เขาได้อะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาก็เป็นคนขี้เหงาเนาะ แล้วก็มีมุมที่มันเหมือนแบบ เอ้ย เอาแต่ใจบ้างอะไรบ้าง ก็ไม่บ้างแล้วก็เยอะนั่นแหละ <laughs> ก็เป็นคนที่เหมือนมีความคิดไลฟ์สไตล์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นของตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขามีไลฟ์สไตล์หรือความคิดเป็นของตัวเองน่ะ เขาจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจมากๆเลยว่าขอบคุณค่ะ นะคะ ต้องบอกก่อนนะ ขอขอบคุณมากๆที่คนเข้ามากดติดตามกดมา Subscribe Support ให้น่ารักที่สุดเลยค่ะ นะคะ เขาเนี่ยเหมือนมีความคิดถึงอยู่ในใจเนาะ แต่ก็ไม่มีความกล้าใช่ไหม เพราะมีฟอร์ม พอมีฟอร์มเยอะ คนนี้นะ เขามองคุณเป็นยังไงอะ เรามาเปิดไพ่อีกอันนึงเขามองคุณเป็นว้าว เหมือนเป็นคนที่ น่ารักอะ แล้วก็สดใส รักธรรมชาติใช่ไหม รักธรรมชาติ รักสิ่งที่มันเติมเต็ม รักทุกอย่างที่เป็นตัวเขา รักทุกอย่างที่เหมือนตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เข้าใจ นะคะ คุณเนี่ยเป็นคนน่ารักในสายตาเขามากๆเลย นะ วันนี้เรามาพูดกันถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหรือสิ่งที่เขาความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณและสิ่งที่เขาชื่นชอบในตัวคุณเนี่ย คือมันเหมือนแบบตัวเขาอะชอบการวางเนื้อวางตัวของคุณ แล้วก็การทำงานของคุณ การที่คุณอะรู้สึกว่าไม่ได้เป็นคนที่ เร่งรีบเร่งร้อนหรือเป็นคน เรื่องมากอะเนี่ยนะคะ คือคุณธรรมชาติเห็นไหมมีผลองุ่นอยู่ตรงไหนก็ได้ อยู่ในไร่ก็ได้ อยู่ในสวนก็ได้ แต่ทำงานเก่ง คนที่ทำงานเก่ง คุณคือคนที่ทำงานเก่งในสายตาเขาเลยอะคุณคือคนที่เหมือนแบบตัวเขาพอเขาต้องหยุดมองคุณนะเอาง่ายๆอะเขาต้องหยุดมองคุณเขาต้องเรียนรู้หรือเขาก็ต้องเหมือนเข้าใจในความที่ตัวคุณเป็นคุณอะไรแบบเนี้ย นี่คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ชื่นชอบมากๆเลย ในตัวเขานะทำงานเก่งคุณทำงานเก่งนะเนี่ยกี่เหรียญนะ เห็นไหม9เหรียญผู้หญิงคนนี้ทำงานเก่งมากแล้วก็เป็นคนที่หนักแน่นนะ แล้วก็ชอบธรรมชาติชอบสัตว์เลี้ยงชอบธรรมชาติอยู่กับภูเขาเนี่ยซึ่งอะไรเป็นอะไรที่โดนใจมากๆแล้วไม่พูดเยอะ นะคะเขาชอบความแบบจริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่อยากจะพูดเหมือนกันใช่ไหมแต่ไม่พูดหรอกไม่เป็นไรฉันจะคีปลุคของฉันไว้ ฉันจะต้องเป็นนางเอกอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกริ่นมาสักขนาดนี้แล้วนั่นก็แปลว่าคุณกับเขาน่ะ ชอบกันมีใจที่ตรงกัน แต่จะเหมือนแบบ เออ มันเหมือนแบบอะไรล่ะ มันจะเหมือนแบบ contact consult หรือ <laughs> ต่างแดนอ่ะเขาก็ถ้าเขาเป็นคนชาวต่างชาติหรือชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็เหมือนตัวเขาเองก็พยายามใช่ไหม ที่จะเข้าใจ ในบทบาทหรือหน้าที่ของตัวเองเนาะ มองคุณเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆเลยคุณคือคนที่เหมือนแบบเอ้ยเฝ้าตามหามากนะ แต่ตัวเขาเองก็ไม่ได้เป็นคนพูดมากในเรื่องที่มันเหมือนแบบอุ๊ยไม่อยากจะพูดเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้คุณเข้าใจว่าตัวเขาตอนเนี้ยเขาก็ยังรับรู้ถึงความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณบอกได้เลยว่าคนนี้นะ มันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คุณเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งแล้วก็รอยยิ้มของคุณหรือสิ่งต่างๆที่เป็นคุณน่ะ มีพลังส่งให้เขาได้ทำงานหาเงินหรือว่าอะไรก็ตามเพราะว่าการที่คุณทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยอยากมีความรักเข้ามาอีกรอบหนึ่งหรืออีกครั้งหนึ่งอะทำให้เขาแบบ รู้สึกดีมากๆนะ เขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ไม่อยากที่จะมีความรักหรือไม่ได้อยากต้องการให้ใครเข้ามา support เขามากๆหรอกตอนเนี้ยนะถ้าเขาไม่เปิดใจบอกได้เลยว่าไม่มีทางจ้าที่จะเข้าหาเขาได้จ้าเพราะเขา ไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับตัวเขามากแต่คือตอนเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบเอ้ยมันใช่แล้วนะมันคือใช่แล้วมัน ชัดเจนมากๆกับบทบาทที่มันเป็นอยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่าตัวเขาอะ เข้าใจถึงความรักเขาไม่อยากเป็น คือไม่อยากมานั่งขึ้นคานอะ <laughs> เอาง่ายๆไม่อยากมานั่งขึ้นคานไม่อยากที่เหมือนแบบ ไม่มีใครดูตอนแก่อะไรแบบเนี้ยไม่อยากจะเล่นตัวแล้ว ที่ผ่านมาตัวเขาเองก็มีหลายมุมหลายอย่างเหมือนกันที่ไม่น่ารักกับคุณหรือทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ enjoy กับสิ่งที่เป็น คือเขาน่ะเป็นคนประเภทที่มันเหมือนแบบถ้าฉันไม่มั่นใจกับความรักครั้งนี้หรือฉันไม่ถูกอกถูกใจฉันจะไม่แสดงออกอย่างแน่นอน ฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขาไม่ได้แสดงออกหรือว่าอะไรไม่ได้แปลว่าเขาไม่คิดถึงนะหรือเขาไม่ได้รู้สึกนะเขาอะรู้สึกนะคะเขารู้สึกและเขาต้องการที่อยากจะคุยกับคุณเขารู้ว่าคุณอะเป็นคนที่ถ้าคุยแล้วอะมันได้อะไรเยอะมันได้เหมือนแบบความคิดหรือความรู้อะเยอะ เพราะคุณเป็นคนที่เหมือนแบบเวลาคุณพูดอะไรหรือคุณทำอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีแผนการแล้วก็มีวิธีการให้เขาได้ใจเย็นลงเพราะเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบลมพัดลมเพธาตุลมกุมเมถุนตุลเนี่ยก็จะเป็นเหมือนชาวอังคารใช่ไหมธาตุลมแล้วก็คืออยากทำอะไรทำเลยโดยที่ไม่ได้คิดสนใจแต่แปลกที่เขาได้คุยกับคุณเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับตัวเขามากๆทำไมคุยกับคุณแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขจังเลยมันเหมือนคุยกับในอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์ทุ่งดอกกุหลาบที่มันสวยงามอะไรอย่างเงี้ยคนคนหนึ่งอะที่มีความนิ่งมากๆเลยแล้วก็ไม่ได้ที่จะเปิดใจให้ใครอะกลับมาเปิดใจให้กับคุณอะฉะนั้นความที่เขาชอบในตัวคุณคือความนิ่งเหมือนกันความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ คุณก็สามารถทำให้เขารู้สึกดีกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเอ้ยอยากเปิดใจให้จังเลยอะอยากเปิดใจอยากค้นหาในตัวคุณเนาะเพราะว่าเขารู้ว่าตัวคุณน่ะมีคนเข้ามาจีบเยอะมีคนเข้ามาแบบ ขายขนมจีบมีคนเข้ามาโอเนี่ยก็เป็น queen เนาะเออมีเสน่ห์จังเลยอะ Queen of Cup แล้วก็มีออร่ามีสิ่งที่ บางสิ่งบางอย่างอะบางคนอะไม่มีเหมือนคุณแต่ตัวคุณเองอะมี ฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่คุณมีบางสิ่งบางอย่างหรือมีอะไรที่มันทำให้เขายิ้มได้เนี่ยมันช่างเป็นอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์กับตัวเขามากเขาไม่เคยได้รู้เลยเนาะว่าเขาจะมาตกหลุมรักคุณได้เพียงนี้เพราะที่ผ่านมาน่ะมันก็เหมือนแบบเฮ้ยมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันที่ทำให้เขาลังเลที่ทำให้เขาคิดว่ามันจะเป็นไปได้หรอถ้าความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบเนี้ย เปิดออกไปหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาเป็นคนที่เหมือนแบบความรู้สึกมันเย็นชามากเลยเพราะเขาเคยเจอความรักที่มันแย่ไงกับคุณเนี่ยเหมือนทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องเขาคิดกับคุณเป็นพลังงานที่มันอบอุ่นมากๆเลย แม้กระทั่งคำพูดของคุณน่ะที่พูดให้เขาได้คิดได้บางอย่างอะมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ตื่นรู้กับตัวเองแล้วก็ควรที่เหมือนแบบจะรักตัวเองให้มากๆเลยฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขาได้ คุยกับคุณดีลกับคุณหรือสัมผัสไออุ่นแบบเนี้ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยนะคะสิ่งที่สำคัญเขาคิดถึงคุณค่ะเขาคิดถึงคุณมากนะแล้วสิ่งที่เขาที่ชื่นชอบในตัวคุณเขาก็ลืมคุณไม่ได้เหมือนกันถ้าจะเป็นรักเก่ารักเดียวรักเดิมของคุณเนี่ยถึงแม้คุณจะเลิกกันไปกี่ครั้งใน random นี้นะคะมันบ่งบอกเลยว่าเขาคิดถึงคุณเขากำลังรอคอย จังหวะที่จะเข้ามาหาคุณหรือรอจังหวะแบบที่จะมาเริ่มต้นกับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะอันมันเป็นในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะถึงเขาจะทำไม่ดีกับคุณน่ะแต่ในใจเขาที่ผ่านมาน่ะ เขาก็บอกว่า King of Pentacles นะเขาก็ยังมีคุณอยู่ตรงนี้นะเขาอยากให้คุณรู้ว่าตัวเขาอะค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณมากเลยนะเขาไม่สามารถที่จะลืมอดีตหรือสิ่งที่มันผ่านมาได้ นะคะจำฝังใจเลยเขาเลยว่าคุณน่ะเป็นคน มองทัศนคติที่มันค่อนข้างลบเนี่ยคุณสามารถปรับเปลี่ยนให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นมาได้แล้วก็คนที่สามารถที่จะ จริงจังกับชีวิตค่อนข้างดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเป็นคุณเป็นเหมือนถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยหรือคุณกำลังคบคนคนนี้อยู่เนี่ยเขามองคุณเป็น safe zone ที่ดีหรือแรงบันดาลใจที่ดีมากๆนะคะเป็นคนที่เก่งในทุกๆด้านเลยเขาตั้งหากล่ะเวลาเจอปัญหาอะไรเขาก็นั่งมักจะนั่งคิดเนี่ยแม้กระทั่งตอนเนี้ยเขาก็นั่งคิดนะแล้วก็ไม่ได้มีความกล้าเหมือนตัวคุณ เขาไม่ได้กล้านะไม่มีความกล้าเหมือนคุณเป็นคนที่โหกล้ามากเลยเนาะกล้าที่จะทำ อะไรที่มันแตกต่างออกไปกล้าที่จะชัดเจนกับตัวเองกล้าที่จะมีสิ่งดีๆให้กับชีวิตฉะนั้นแน่นอนค่ะสิ่งที่ได้เรียนรู้หรือเป้าหมายในชีวิตบางเป้าหมายของตัวทั้งตัวคุณและตัวเขาน่ะมันถูก มันเหมือนแบบมันค่อยๆใช่ไหมคุณเป็นคนพังทลายกำแพงของคนที่มีฟอร์มเยอะ มีเป้าหมายในชีวิตมันก็ถูกต้องแล้วแหละแต่ว่าเขาเป็นคนที่ฟอร์มเยอะเขาเป็นคนที่เหมือนเยอะๆอะฉะนั้นแน่นอนคนที่เยอะๆแบบเนี้ยมักจะชอบคนที่แข็งแกร่งกว่าเขาแล้วก็ชอบคนที่สามารถเป็นผู้นำเขาได้บางครั้งเขาไม่ได้ต้องการอ้อมกอดหรืออะไรแต่ต้องการน้ำเสียงหรือต้องการคนที่เข้าข้างเขาอยู่ข้างเขาในเวลานี้แล้วคุณก็คือคนคนนั้นถึงแม้ตัวมันจะไกลกันนะคะ แต่ ใจมันคิดถึงกัน นะคะ ตัวห่างไกลแต่ใจคิดถึงกันนะคะ เป็น nice เหมือนกันชอบทำงานชอบธรรมชาติรักสิ่งที่มันเป็นอยู่อะไรแบบเนี้ย นี่ก็คือความรู้สึกหรือสิ่งที่เขาชื่นชอบในตัวคุณเป็นผู้นำเนี่ยโอ้โหเก่งมากๆเลยนะเป็นผู้นำเขารู้ว่าถ้าเขาคบคนที่เป็นผู้นำหรือสามารถทำให้เขาฮีลใจเขาได้เนี่ยมันก็จะทำให้เขาแบบรู้สึกดีมากๆเลยนะคะความรู้สึกที่เขาอยากบอกกับคุณเหมือนแบบคุณน่ะคือส่วนหนึ่งในครอบครัวเขาคุณคือ แรงบันดาลใจที่ฮีลใจขึ้นมากๆทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะมากลับมาปรับเปลี่ยนตัวเองอีกครั้งหนึ่งอยากมีครอบครัวเลยอยากมีคนที่คอยรู้จักและรู้ใจนะคะมันเหมือนแบบที่ผ่านมาระยะที่เวลาที่ผ่านมาน่ะมันไม่ได้มีความกล้านะมันไม่ได้มีความกล้าที่จะเข้าหาคุณแต่ตอนนี้เขามีความกล้าด้วยเพราะด้วยจิตวิญญาณของความรักหรือความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าตัวเขาน่ะอยากที่จะเปิดใจนะคะเปิดโอกาสให้ชัดเจนกับตัวเองหรืออยากจะเปิดโอกาสให้คุณได้มาสัมผัสตัวเขาอย่างแต่ก็มีความเย่อหยิ่งเหมือนกันเนาะคนนี้มีความเย่อหยิ่งนะแล้วก็ คือคุณนะเป็นคนที่เรียบง่ายสบายๆแล้วก็มีความนิ่งมีความเป็นผู้นำมีความนิ่งมีหลายๆอย่างที่ตัวเขาเองอ่ะมันก็ตรงสเปคเขาที่เขาตั้งไว้อะไรแบบนี้นะคะถ้าจะคุยกันในเรื่อง ผลงานหรือชิ้นงานอะไรนะคุณก็คือสตริงนะคะผู้หญิงอยู่เหนือราชสีห์เขาว่ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุณสามารถทำให้เขา ยอมได้ มันไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคุณที่สามารถทำให้เขา <laughs> กลับมารักตัวเองได้หรือ สามารถทำให้เขา มีพลังงานที่จะอยากคบคุณหรืออยากที่ จะมีความรักได้เพราะเขาก็รู้สึกว่า ตัวเขาเองอะ ไม่ได้เหมือนแบบ ไม่ได้มีความรักอะ ในรูปแบบแบบนี้มานานมากไม่ได้มีใครเข้ามาแบบในทำให้เขารู้สึกใจฟูทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมีความรักมานานมากฉะนั้นมันเป็นคุณที่รู้สึกว่าเฮ้ยคุณเป็นใครฉะนั้นเขาก็ต้องหยุดมองใช่ไหมสตริงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่แต่งตัว สวยงามสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็ลูบหัว ราชสีห์เบาๆบอกปลอบใจให้เข้าใจถึงบางอย่างเอาง่ายๆ เขาสามารถทำให้ตัวคุณเองใจเย็นลงได้ฉะนั้นแน่นอนค่ะพอเขาสามารถทำให้คุณใจเย็นลงได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลย เปลี่ยนบริบทเปลี่ยนทุกๆอย่างไปเลยนะคะการทำงานของคุณมันก็เป็นสิ่งที่ตราตรึงเขามากๆเป็นสิ่งที่มันเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้เขาต้องหยุดมอง คุณไม่เคยที่จะเหมือนพูดคำว่าเหนื่อยสักคำหนึ่งตั้งแต่เขากับคุณได้เจอกันหรือว่าอะไรคุณไม่เอาเรื่องงานหรือเรื่องอะไรไปคุยให้มันแบบ จูจิกหัวใจเขาต่างหากล่ะค่ะที่เป็นคนที่เหมือนแบบงี่เง่าใส่คุณตลอดนะคนนี้จะเป็นรักเก่ารักเดิมรักเดียวของคุณก็ได้หรือจะเป็นคนที่อยู่ต่างชาติต่างแดนต่างภาษาคนที่คอยที่จะเข้าหาคุณรักเก่าของคุณก็ได้ค่ะมันไม่เคยลืมกันได้หรอกนะคะบางคนเนี่ยก็เติบโตกันมาอยู่ในช่วงวัยที่มันเป็นเหมือนแบบ วัยเยาว์ด้วยกันนะคะแล้วก็ แยกกันไปเติบโตแล้ววันหนึ่งก็ได้มาเจอกันมันเป็นความรู้สึกแบบนี้เลยในนะช่วงนี้เป็นความคิดถึงแล้วเขาชอบตรงที่ว่า คุณไม่ละให้อิสระทางความคิดแล้วก็ไม่ยุ่งวุ่นวาย บางครั้งเขาก็เหนื่อยกับตัวเองเนาะแล้วคุณก็มีความเหนื่อยของคุณนั่นแหละ แต่คุณไม่พูดเลยว่าคุณอะ เหนื่อยเรื่องอะไร แล้วคุณก็ไม่เอาเรื่องปัญหาการทำงานของคุณไปให้จุกจิกให้เขารู้สึกรำคาญ สิ่งที่เขาชื่นชอบความคิดถึงของเขาอะเขาอยากจะพูดแบบโอ้โห อยากที่ จะอธิบายแบบนี้มาเป็นล้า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 นคำแหละ แต่มันก็ไม่สามารถเนาะที่จะพูดออกมาได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า บางทีน่ะระยะทางน่ะมันทำให้ตัวทั้งตัวคุณและตัวเขาน่ะมันมีรอยต่อหรือความสัมพันธ์กัน แต่ให้รู้ไว้เลยว่าตัวเขาคิดถึงคุณมากนะ แล้วก็ชอบในความที่คุณเป็นคุณ ขอบคุณมากๆนะ ถึงแม้เขาจะดื้อกับคุณ ถึงแม้เขาจะไม่ดีกับคุณ หรือว่าอะไรก็ตามคุณก็ยังให้เกียรติเขา คุณอยู่เคียงข้างเขามาตลอด คุณไม่เคยได้รู้สึกว่าตัวเขาเองน่ะทำให้เขารู้สึกด้อยค่าตัวเองเลย หนำซ้ำทำให้เขารู้สึกว่า ครั้งนี้จะต้องมอบความรักที่มันดีๆแบบนี้ให้กับคุณ เหมือนเขาก็เอาเปรียบคุณมาตลอดเนาะเขารู้สึกว่าเขาอยากจะยอมคุณคนเดียว ไม่อยากที่จะเหมือนแบบเอาความรักแบบนี้ไปให้ใคร เพราะเขาได้เจอคนเยอะแยะมากมายเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บ้างเอ่ยเข้ามาทำให้เขารู้สึกมีความหวังกับความรู้สึกบ้างเอ่ยหรืออะไรก็ตาม แน่นอนค่ะเพราะช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา มันทำให้รู้ว่า จริงๆแล้วความรักอะมันอยู่ไม่ไกลนะมันก็อยู่แค่นี้แหละนะคะแล้วก็ทุกคำพูดของคุณนะมันเหมือนเป็นครูเป็นไอดอลเป็นทุกๆอย่างทำให้เขายิ้ม ในนี้ก็จะมีธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ นะคะกุม เมถุนตุลเมษสิงห์ธนูแต่เขาแอบเป็นคนใจร้อนนะบอกเลยนะ เขาแอบเป็นคนใจร้อนนะเอาจริงๆแอบเป็นคนพูดตรงเหมือนกันอะไรแบบนี้ ซึ่งแต่ว่าแหละเขาทำงานอยู่กับคนเยอะใช่ไหมมันก็ต้องมีการแข่งขันใช่ไหม มันต้องมีการ active แข่งขันบางครั้งเขาก็อาจจะติดแบบ ในเรื่องที่มันเป็นแบบนั้นกับตัวเขาเองก็ได้แต่อย่าไปถือสาเขามากเลยบอกไว้เลยว่าคนคนนี้รู้สึกประทับใจในสิ่งที่คุณเป็นใช่ไหมแล้วก็สิ่งที่เขารู้สึกและสัมผัสได้คือความใจดีพลังงานของความใจดีพลังงานบวกของคุณแบบไม่ค่อยได้เอาเรื่องที่มันจุกจิกหรือปัญหาอะไรที่มันขี้หมูลาหมาแห้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเป็นคำโบราณไหม <laughs> คำบังเพยไหมอย่างเงี้ยมาพูดให้เขาได้ฟังแล้วเขารู้ทันทีเลยว่าถ้าเขาอยู่กับคุณอ่ะมันจะต้องสมบูรณ์แบบมากๆแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสมบูรณ์แบบไม่ได้นะคะถ้าเขาไม่เอาตัวหรือเอาใจไปเล่นด้วยฉะนั้นแน่นอนค่ะคุณคือแรงบันดาลใจที่จุดประกายทางด้านความรักให้เขา รู้สึกว่าอยากจะรักตัวเองขึ้นมาอยากที่ทำยังไงอะให้ความสมบูรณ์แบบอะมันเกิดขึ้นและบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นอะมันก็มีมุมที่มันสะท้อนกลับมารู้ทันทีว่าหัวใจตอนนี้มันอยู่ที่คุณแน่ๆเลยนะคะเร่งรีบอยากเจออยากคุยอยากพูดอยากเจรจาอยากให้คุณเข้าใจในความรู้สึกของเขาจริงๆเพราะว่าความรู้สึกที่มันแบบนี้เขาไม่ได้เป็นแบบนี้มานานแล้วนะเขาต้องการที่อยากจะพูดให้กับคนที่ รับรู้ถึงความรู้สึกของเขานะไม่ได้เข้ามาเพียงแค่ผลมองเขาว่าเป็นเพียงแค่ผลประโยชน์เนาะความคิดของเขาอะถึงแม้เขาจะอยู่ไกลแต่เขามองคุณเป็น the star เลยนะและถึงแม้เขาจะไม่ได้คุยกับคุณช่วงนี้เขาก็มองคุณเป็น the star นะเป็นไอดอลนะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแรงบันดาลใจเป็นรอยยิ้มและเป็นพลังงานที่ safe zone ที่ดีให้กับเขาเขารู้ทันทีว่าถ้าเขาไม่ได้คุยกับคุณเนี่ยเขาจะรู้สึกแย่แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะรู้สึกว่าเครียด ทุกครั้งนะคะถ้าเขาเครียดเขาจะนึกถึงคุณเป็นคนแรกแม้กระทั่งตอนนี้เขาก็นึกถึงคุณเขาก็กลัวคุณเหมือนกันว่าคุณอาจจะไปมีคนอื่นว่าคุณ enjoy สนุกสนาน และก็เป็นคนที่เข้าถึงอ่ะคุณเป็นคนที่ใครเห็นใครก็ต้องรักคุณใครเห็นใครก็ต้องชอบคุณเพราะคุณเป็นคนที่น่ารัก น่ารักสดใสมองพลังงานของโลกที่มันสวยงามมากๆอะไรแบบนี้ฉะนั้นแน่นอนค่ะพอมองอะไรที่มันเป็นพลังงานที่มันสวยงามมากๆมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า ตื่นรู้ตื่นเห็นทางจิตวิญญาณแล้วก็ความรู้สึกที่มันเป็นจริงๆ The Emperor เป็นคนที่เข้มแข็งทางด้านความรักและความรู้สึกเขามองคุณเป็นสิ่งที่สวยงามเขารู้สึกดีกับคุณมากเขารู้สึกถึงความรัก ที่คุณมอบให้เขาและเขากำลังจะมอบให้กับคุณวันนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะคะเป็นพลังงานบวกนะทุกคนนะเป็นแรนดอมที่ยิ้มได้แล้วหมออ่านเนี่ยหมอก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวเขาเหมือนตกหลุมรักคุณเข้ามาอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งรอบนะแล้วก็มีแผนการมีวิธีการที่จะเอ้ยจะเข้าหาคุณยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้นะชอบในที่คุณเป็นคุณแบบเป็นไลฟ์สไตล์ที่คุณเป็นคนที่ชัดเจนกับชีวิตเป็นผู้นำเป็นอะไรแบบนี้ค่ะนะคะสิ่งที่เขาชื่นชอบนะคะในตัวคุณคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งในสายตาเขาคุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกเขาค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ love you มากๆเลยใครที่ support มา love you มากๆเลยมีความสุขแล้วมี สิ่งดีๆเข้ามานะบ๊ายบายค่ะ